สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Final เจ็ด Ever Crisis กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก่อนนะนะ มาลุยเลยดีกว่านะครับ ก็คือเขาก่อนที่จะไปลุยเนื้อเรื่องกันเนาะเขามีของแจก มีให้กด มีให้กดกาชาปองฟรีด้วยอะไรอย่างนี้ นี่ อย่างที่เห็นครับผม ห้าร้อยครับผม ห้าร้อยดาวน์โหลด อืม ไม่ใช่ห้าร้อยห้าล้าน โอ้โหห้าร้อยอะไรวะโอ้โอ้ยยะโชคดีจะจะครั้งที่แล้วผมแบบโคตรโชคไม่ดีเลย โอ้โห น่ารักจะจะโอ้ย โอ้จริงดิ โอ้โห โชคดีมาก เพราะก็คือ รวมกับครั้งที่แล้วประมาณนั้น เพราะครั้งที่แล้วนี่แบบหืม เกลือมากๆ อืม เยี่ยมยอดครับผม อืม ก็ อืม มา ถัดไป โอ้ยยอต้องต้องมันต้องอย่างนี้ โอ้โห ดาบใหม่ ทำไมดาบมันเจ็ดสีแล้วเกินวะเนี่ยเอ้ย โอ้โห โชคดีจัดจัดตามแนบตามแนบโอ้โห เฟนซิ่งกับปืนอะไรวะเนี่ยโอ้ย เอาจริงดิ ว้าว วันนี้โคตรโชคดีเลยครับผม อืม ทำไมมัน ทำไมมันไม่ออกไปในไอ้นี่มั้งวะ ไอ ไอเนี่ย เอ่อ ชื่ออะไรนะ Rise Rise of Aelos อ่ะ ผมเพิ่งกดกาชาปองไปสามร้อยทุเรศทุรังมากได้ ได้ห้าดาวมาแค่ เอ้ย โอ้โห ได้ห้าดาวมาแค่สี่ตัว ทุเรศมากอ่ะ โอ้โห จริงนะเนี่ยเอ้ย นี่มันเอาเอาไม่ใช่นี่หว่าพลาด โอเค ตอนแรกผมนึกว่าเป็นมุรามาสะที่ไหนได้ไม่ใช่ อืม โอ้วันนี้โชคดีนะเนี่ย โชคดีมากๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับผม ที่ผมเพิ่งเห็น นี่ โอ้ แม่เจ้า ก็คือถ้าเกิดดาวแดงครบห้าดาวเนี่ยคือสิบ นี่คือสิบดวงแล้วนะ นี่มันสิบห้าแล้วเนี่ย ดีไม่ดีมันมียี่สิบดวงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไม่รู้เหมือนกัน อาวุธ อื้อหือ จะไปได้จะไปได้ถึงไหนกันเนี่ย มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะ อืม เฮ้ย กดผิด กดผิด อืม Using the platform by the pillar club they claim อ่าฮะ to the Shinra building อ่าฮะ ก็คือนั่นแหละครับผมก็ใช้ซากปรักหักพังนี้ฮะ เพื่อไปที่ศูนย์ใหญ่ของชินระครับผม อืม เพื่อไปช่วยอลิสโอ้โห อย่างเท่ อือหือ ครับผมไป ไปกันเลย ครับผมประมาณว่า เออบาเลยแบบทำร้ายมันให้เรียบประมาณนั้น เออ แล้วคลาบอกว่า เอ้ยเดี๋ยว ช่วยเอลิสมาก่อนเว้ย เออ เออไปเราต้องช่วยเอลิสก่อนอยู่แล้วจริงไหม อืม อ่าฮะ As they make their way through the building อ่าฮะ they อ่าฮะ meeting of Shinra Board of Director ครับผมก็คือในระหว่างในระหว่างที่เราขึ้นมาตรงนี้ครับผมไอ้พวกชนชั้นสูงของชินระก็มีการประชุมกันเนาะอืมอ่าฮะ we have อ่าฮะก็คือครับผมเขาก็เอาความเสียหายของ Sector เซเว่นมาให้เราดูครับผมอืม Consider this factory we really set up and all the investment the damage is eliminated ครับผมสิบล้านเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันบอก billion เปล่าหมื่นล้านเลยนั่นน่ะอืมอือหือครับผมก็คือฝั่งเราจะบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดอยากจะสร้าง Sector Seven ขึ้นมาใหม่แล้วก็มันต้องใช้เงินประมาณนี้ยังพูดไม่จบไอ้ประธานบอกว่าไม่เราจะไม่สร้างมันขึ้นมาใหม่เราจะทิ้ง Sector Seven ไว้อย่างนี้แหละอือฮึอ่า Neo Market Plan Restarting the Neo เอ่อ Midgard Plan เหรอ ก็คือไอ้นี่ใช่ไหมไอ้อันนี้มันเป็นอ่าฮะเรากำลังบอกดินแดนดินแดนแห่งคำมั่นสัญญามันจะเป็นของเราในอีกไม่ช้าอืมจะสร้างมันยอดมนุษย์แบบใหม่หรือเปล่านะผมจำไม่ได้แล้ว Not only that I want you to rise the Mako race โอ้โหจริงเหรอมันจะมันจะเล่มันจะเร่งการดูดจำพลังงานมาโกอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม อ่าฮะอ่าฮะเลยครับผมไอ้นี่โอ้โห and Space Program is the budget อ่าฮะ Scarlet I will drive income from the rate increase อือฮึ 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 We lost confidence there no need to con for concern ครับผม ก็ ฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งก็เห็นด้วยนะครับผมกับการดูดพลังงานมาโกะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกฝั่งหนึ่งบอกเฮ้ยถ้าเกิดทำอย่างนั้นจะทำให้ผู้คนสูญเสียความเชื่อใจในตัวเราได้นะครับเออ แล้วไอ้นี่ก็เราประธานบอกเฮ้ยไม่ต้องสนใจเรื่องนั้น อืม อ่าฮะ อ่าฮะ ประมาณว่าทำไปเดี๋ยวมันก็เชื่อใจเราเองประมาณนั้นนะผม อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคนที่ทำลาย Sector Seven คืออวารอนแล้วเราเป็นคนช่วยพวกเขาไว้นะ โอ้โห บ้าจริง อือหือ เออเป็นไงมั่งเซไอเออโฮโจไอผู้หญิงคนนั้นเป็นไงมั่งฮือ อืม a specimen as a specimen she is like อ่าฮะ inferior เหรออ๋อ นี่นี่น่าจะเป็นนี่น่าจะเป็นชื่อของเอลิสผมจำไม่ได้แล้วอีฟาน่าอ่าฮะ I am still in the process of comparing them อ่าฮะ and now the the difference is eighteen percent ครับผมก็คือน่าจะเป็นการเข้ากันได้ของของ ยีนครับผมก็คือแม่ของเอลิสอะ เข้ากับชนเผ่าโบราณได้ดีกว่านะ ก็คือ สรุปก็คือเอลิสไม่ใช่ของแท้ครับผมเป็นเลือดผสม อืม อ่าฮะอ๋อฮะร้อยยี่สิบปีเหรอ to easier to uh, regardless it is um, probably in to finish in our life อ่าฮะ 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 โหคือการคือการทดลองเนี่ยมันยาวนานมากใช้ร้อยยี่สิบปีแต่มันบอกว่ามันน่าจะจบได้ในในช่วงชีวิตของเรา เออแล้วน้องสกาเลตบอกว่าเอ้ยรอรอนานขนาดนั้นไม่ไหวแล้วเว้ยฉันจะไปคุยกับไอ้ยายนั่นเอง เฮ้ยไม่ได้เธอเป็นเออ เออ หนูทดลองตัวสำคัญนะอืม เธอต้อง ได้รับการดูแลอย่างสูงเออ อย่าห่วงไปเลยฉันมีแผนอยู่แล้ว อืม โอ้ยเดี๋ยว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  New Run Bleed then we can create that could our research for long time that allow us to make progress more quickly โอ้โห ครับผม มันจะทำให้เอลิสท้อง ไอ้บ้า เอลิส ครับผมก็ประธานก็เชื่อใจโฮโจครับผมให้โฮโจเป็นคนจัดการทั้งหมด แน่นอน อืม นี่ครับผมจบการประชุมจบแค่นี้ สกาเลตแบบว่าบึมบึมบึมมากครับผม เดี๋ยวเหมือนน้องจะรู้นะว่าเราอยู่ข้างบนนี้ อือหือ มันพูดถึงเอลิสใช่หรือไม่ น่าจะใช่ ไอ้ไอ้โฮโจน่ะ ฉันรู้จักไอ้หมอนี่นะ อือฮะ He's in charge of scientific department ครับผมก็คือเป็นหัวหน้าการทดลองของชิระ อ่า อ๋อนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฉันเห็นไอ้หมอนี่ เออ จริงๆก็เคยเจอกันมาแล้วแหละนะ แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าคลาวจะสลบอยู่นะ เออ นี่อาจจะเป็น นี่อาจจะเป็นครั้งแรกไอ้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่คลาวได้เห็นหน้าไอ้โฮโจจริงๆ อืม อ่ะฮะ ตามมันไป ตามไอ้นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องนี้ไป ต้องชาติเฟื่องด้วยนะ เออ ไม่ใช่สติเฟื่องนะครับผม เออ อะไรของผมแล้วเนี่ย เพอเจอร์จริงๆ ครับผมภารกิจช่วย เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มัน อย่าบอกนะ ว่าเอา original มาด้วย สวยแล้ว ผมไม่เคยเล่นตรงนี้ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นทางเขาวงกต อืมอ่าฮะ ก็คือแล้วครับผมเราก็จะไปไปสถานที่ที่กักขังของเอลิสครับผม ไป ไปกันเถอะ เออ สวยแล้ว คงไม่เล่นยากเหมือน original ใช่ไหม กินตูตูเลย กินตูตู เหมือนว่าต้องเล่นแบบ original ใช่เปล่า ผมจำได้ว่า original มีมี มีนี้อยู่อ่ะ เอ่มมีมินิเกมอย่างนี้อยู่อะตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้ ตบตั้งดอกเออเออเออ
当然の結果だ。
เยี่ยมยอด เดี๋ยวก่อนนั้นเป็นทางไปต่อละมึง
遠慮はしない。
ตบมัน
どうって。
เปิดปึ๊บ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 อ๋อ คือว่า ไม่น่าใช่ ครับผม ถ้าเกิดมี ถ้าเกิดใช่อย่างที่ผมคิดจริงๆ เขาก็น่าจะเอาออกไปแล้ว หรือไม่ผมก็จำผิดไปเอง เออ ผมจำได้เหมือนกับว่ามีมินิเกมอะไรบางอย่างตรงนี้อ่ะ เดี๋ยว เข้าตรงนี้ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว action ฮะ อืม ครับผม ก็คือแค่นี้เนาะ โชคดีมากครับผม ถ้าเกิดเหมือน original นี่รู้สึกว่าจะเป็นเขาวงกตที่ต้องรู้ sequence แล้วต้องรู้ sequence มันอะไม่งั้นหลง หรือไม่ก็ลืมลืมของไป อืม โอ้ เดี๋ยว Red Thirteen โอ้ใช่ใช่มันจะเอา Red Thirteen ไปผสมกับกับเอลิสนี่หว่า ไอ้บ้าเอ้ย อืม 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 ครับผมก็นั่นแหละทำการทดลอง Red Thirteen ต่อไปครับผมทดลองทดลองนู่นทดลองนี่ฮะอะไรล่ะนี่อ่าฮะ ครับผม อันนี้คือหนูทดลองที่มันพวกมันพูดใช่หรือไม่ฮึนั่นมันท่านแม่หรือเปล่า เอ้ยเอ้ยปวดเจนวะโอ้ยปวดหัวปวดหัวโอ้โหยเอ้ยเซฟิลอสเอ้ย ครับผมทำไมมาเอาถึงมาอยู่ที่นี่อะไรประมาณนี้ เอ้ยใจเย็นคลาวเอ้ยทำที่นี่มันดูน่าขยะแขยงมากว่ะ ไปที่อื่นกันดีกว่า เออ แล้วสรุปเราจะไม่ช่วยเลสเตอร์ทีนเหรอ ก็คือเราจะมีฉากให้เรา มันจะมีฉากให้เรามาช่วยเลสเตอร์ทีนอยู่แล้วนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ผมลืมไปแล้ว ผมบอกเลยว่าผมไม่เที่ยว Final เจ็ด ทั้ง original และไม่ original ผมชอบ Final ไนน์
当然の
มากกว่า อืม แต่ว่ามันมีนะไอ้นี่เอ่อ มีคนเล่น playthrough อยู่นะครับผมไอ้เนี่ย ตั้งแต่ Final หนึ่งจนถึง Final สิบสี่มั้ง ไม่ใช่สิ น่าจะสิบสามอ่ะ ผมแบบว่าเออไปนั่งดูมันเล่น โอ้โห เป็นชั่วโมงเลย อืม
油断はできない。
มันก็ ถือว่าได้อรรถรสนิดนึงอะนะ เพราะว่าเราเราไม่ได้ ผมไม่เคยเล่นมัน ที่ผมได้อรรถรสมีอยู่แค่อันเดียวคือ Final เก้า เพราะว่าผมผมเล่น ผมเล่นมัน ผมเล่น Final เก้า ผมเลยรู้ว่าอะไร ว่า กว่าจะมาถึงตรงนั้นต้องผ่านตรงไหนมามั่งอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อ้าวเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ ไอ้โฮโจมันมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ เป ออกจากที่นี่ช่วยเอลิส ไอ้โฮโจ เอลิส อือฮะ โอ้ นี่คือชื่อของผู้หญิงคนนี้สินะ เอาเอลิสกลับมานะเว้ย ไอ้คนนอก อืม มันมันก็น่าจะรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรือไงฮะอือฮะ ว่าเราเป็นคนนอก อือฮึ อือฮึ โอ้โห ไอ้บ้า ดูถูกเรา อือฮะ อ้าว เฮ้ย มันบอกว่าถ้าเกิดพวกนายอยากจะฆ่าฉันน่ะ บอกไว้ก่อนเลยว่าพวกนายไม่ควรนะ The equipment here is extremely อ๋อครับผม ถ้าเกิด อาวุธอุปกรณ์ที่นี่มันไวไฟมากครับผม อือฮึ อืม ประมาณว่าของที่ คือ ระวังให้ดีครับผม ของที่นี่นี่แบบว่า นะ อันตรายมาก ถ้าเกิดไม่มีเขาอยู่ พวกแกก็มองไปด้วย อืม you think เอาผมคือที่ผมแปลอย่างนี้เพราะเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทัน นิ้วลั่นไปก่อน อือฮึ before you make any rush ประมาณว่าอย่ารีบครับผมอ่าฮะ now bring it อือฮึ ครับผม เอ้ยโห สาวช่วยที นี่คิดจะทำอะไรเนี่ย ก็นั่นแหละ จะผสมพันธุ์เลเตอร์ทีนกับเอลิสครับผม อือฮึถ้าเกิดไม่ทำอย่างนี้สัตว์จะสูญพันธุ์อะไรประมาณนี้นะ อือฮึ ไป ยิงสักหนึ่งดอก อ่าฮะ บึบก็ให้ ครับผม ก็คือประมาณว่าโคโจเห็นว่าถ้าเกิดเราถ้าเกิดไม่เปิดประตูให้แล้วก็ บาเลตยิงยิงมองเท่งแน่นอนนะผม อืม เปิดปุ๊บ เลเตอร์ทีนเขมือบให้เต็มๆ อืม ขอบใจนะคลาว คือขอบใจคลาวคนเดียว เกิดอะไรขึ้น ทำไม ลิฟต์มาถึงขยับตัวเองได้ อ่าฮะ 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 it's I will talk much to อ่าฮะ อ่าฮะ A name without meaning uh, whatsoever to me call me when อ่าครับผม เขาบอกว่าเขาชื่อเลสเตอร์ทีเนาะแต่ว่าอยากจะเรียกชื่อเขายังไงก็ได้แล้วแต่ เออตามใจ เพราะชื่อมันไม่มีความหมายกับเขาสักเท่าไหร่ เออ ไป เอา ต้องสู้กับเรสเตอร์ทีนก่อนนะผมทุกคน เอ้ย อะไรดี
片付ける。不運を恨め。
全力でいく。
บึม
これで決める。
อืม เรียบร้อยล่วง
当然の。
ไปลุยต่อ อืมอลิสไม่ปล่อยใช่ไหม คิดว่าอย่างนั้นนะ อืม อ่าฮะ you have the a right a right to choose to don't อ่าฮะ right to let thing อ่าฮะ ว่าอ่าฮะ and in for เอ่อฮะ and information information but difficult to answer ครับผมก็คือเราก็ถาม Red Thirteen เนาะว่าเออนายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย Red Thirteen บอกว่าเออเป็นคำถามที่ดีแต่ยากที่จะตอบว่ะ อืมฮึ ก็ฉันก็เป็นอย่างที่นายเห็นนั่นแหละ อืม You must have many questions but first let's get ครับผมนายน่าจะมีคำถามเยอะนะ แต่ก่อนหน้านั้นออกจากที่นี่กันก่อนดีกว่า ตามฉันมา อ่าฮะ I apologize for what happened back there. It was mere acting อ่าครับผมก็คือ ตอนที่มันทำตัวเหมือนว่าจะโจมตีอลิสนั่นนะเป็นแค่ฉากบังหน้าครับผม อือฮึ อ่าฮะ ตอนนี้เราช่วยเอลิสแล้ว and อ่าฮะ not need to be อ่าฮะ let ครับผมก็คือตอนนี้เราช่วยเอลิสมาแล้วครับผม บาเลตก็จะยิงเรียบครับผม อืม เอ้ย อะไรวะเนี่ย คลาว อือฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ It must have been a real thrill for you. You enjoy yourself ครับผมก็คือนั่นแหละนะ อันนี้มาโผล่มาบอกเป็นไงเล่นสนุกมามากพอแล้วใช่ไหม อืม อืม จัดการพวกมัน อ้าวแล้วเอลิสก็ไปกับมันเปิด ตามพวกเรามา แล้วเราก็ตามไปนี่นะ เยี่ยมยอด โอเค material เรียบร้อยครับผม ฟีเจอร์อันใหม่ ก็คือจะเพิ่มดาวหรือเปล่า Ready Upgrade เยี่ยมยอดเพิ่มดาวครับผม โอ้ยในที่สุดมาแล้ว ครับ ก็นะสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เออ แล้วไว้ก็เจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ